แม่พ่อแต่น้องนั่งเอาก็สอดกอดมารอว่าเอกา หอดไปกันพอไป เมื่อนี้เพิ่งการดังลายคนแน่ไปไหวโอนาคาก็เหลือแต่ไอ้มันก็เป็นซอกกับบ่เห็นว่าจุดทูปบอกเสียงนาคาอยากให้สัญญา อีลาเป็นมัน อาฟอนหวานๆน้ำกันค่ะคุณแม่ค่ะ ลงไปในเมืองบางบดไปยิงลับแลกันให้อยู่ตรงนั้นสั่นบอก บ่แม่ละอายเป็นยังอยากนานแท้นอ คนสาวบ้านยังอยู่กันความลูกแม่พ่อแต่น้องนั่งน้องก็สะอาดเดี๋ยวกอดมารอว่าเว กา หอดไปก็พอไป เมื่อนี้แอบการดังลายคนแน่ไปไหวอยู่นะ คนสัญญาคิดว่าจังถิ่นผู้ลังกาจุดทูปบอกเสียนนะคะยายสัญญา อีล่าเป็นมัน ยังฝันละก็พอแต่เจ้ายังฝันละก็พอแต่เจ้ายังเราสาวบ้านสังยังสาวบ้านสังเขาเป็นคนละพันใจดำแท้ดำแท้โอ้ยดำแท้ดำแท้ใจแน่แต่ไฟเดียวเกี่ยวบอกนายจะไปหาบอกไม่ได้ละเสื้อเทียมประเทือนมาอายว่าละนายนะอาจจะคงนี่ละพอลืมพอละอายยังใจตั้ง คือทอดความหลัง เที่ยวผู้ หลังกา ป้า คุณแม่เพิ่นคือสิมากหลายนะคะเอาเป็นจังไหนนะคะคุณแม่ค่ะ มวนบ่น้อ มวนบ่ค่ะ สิเศร้าเมื่อยบ่น้อนี่นอหรือว่าสิเต้นต่อโหลดคุณแม่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัลน้ำใจที่ให้นะคะน้องแอมก็จะร่วมทำบุญกับอาจารย์จินนี่นะคะมื้อนี้ก็ เอาไว้โอกาสหน้าเนาะค่ะแม่เนาะเอาเพลงใหม่ซะนะคะเนาะ วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจเป็นมากๆเลยนะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณแม่คะให้คุณแม่มามวนมาฟ้อนน้ำกันนะคะก็สาธุบุญด้วยนะคะอัพผลงานเพลงต่อไปกันละกันค่ะเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงของคุณแม่อังคนางนะคะซึ่งอาจารย์จินนี่ภูไทยนะคะมาทำเพลงใหม่ค่ะมาทำดนตรีใหม่ในโครงการ ไมค์เสียงทองของ GMM Grammy นะคะก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะและก็พี่น้องแอมนะคะ cover ในเวอร์ชั่นของน้องแอมชลธิชาค่ะตั้งไว้อายผู้บ่าวค่ะ เอาลูกคนฟ้อนน้องกันเด้อค่ะ ยกมือขึ้นสูงๆจ้า ไอเอ๋ยพอตะเลียวกะละแมนเห็นหน้า เอาคนงามเอ๋ยแม่นนั้นมาส่งยิ้มไปหน่อยได้ โอ้น้องขันแม่นแม่นน้องอยากใส่ก็อ้อยเป็นสอยน้องอยากใส่บ่ได้อีหลีละพ่อคนงามเอ๋ยคนงามลา อายเอ๋ยมาอายกับแต่น้องต้องคอย เดี๋ยวน้องใจเอ๋ยได้แต่คอยงานขอตั้งบ่ได้ โอ้น้องเพียงตะวันน้องก็ยังบอกลาฐานะน้องบ่อำนวยได้ความสวยน้องก็บอกเป็นใจเออ เหลือใจลา เอายกกันจ้า สเปคในใจตรงกับไอ้ที่สุดแต่ก็มาสะดุดตรงที่น้องบ่สม หน้าตา ก็สวยบ่พอสาวโตจะว่าความรู้ฉันปอเอากระทง ยามไอเดินไกลน้องยังหลบสายตาโต แอบอายแอบชมแล้วยังเธอตกโล ปากยังอายแต่สายตายังมองโหตัวเจ้าของบอกกล้ากระพองดอกเด้อ ยามได้พอหน้าแอบส่งสายตาทักทายยามได้พอหน้าแอบส่งสายตาทักทายบอกมันบนหัวใจบอกกล่าวบอกลายยันอายบา